3 ข้อมูลที่จะเอาไปพิจารณาว่ากรีดต่อหรือพอก่อน ในเมื่อใบยางก็เต็มต้นฝนก็ตกมาเยอะนะครับ หลายคนยังกรีดไม่หยุดนะครับ อยากจะกรีดต่อไปยาวๆเลยจะดีไหมบางคนหยุดกรีดไปแล้ว อยากจะกลับมากรีดใหม่ แต่ว่าใบยางมันยังไม่แก่เนี่ย จะมีข้อดีข้อเสียยังไงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปลองฟังกันดู สวัสดีครับผมภูมิครับ ก็มีหลายคนนะครับที่ถามเข้ามาว่าตอนนี้ยังกรีดอยู่ยังไม่หยุดนะครับ มีฝนตกมาแบบนี้อยากจะกรีดยาวๆเลยปีนี้กรีดผ่าใบไปเลยจะดีไหมจะทำได้หรือเปล่านะครับ หรือบางคนเนี่ยหยุดกรีดแล้วเห็นใบยางเต็มต้นใบยางเป็นเพสลาดยังไม่แก่นะครับ อยากจะกลับมาเปิดกรีดอีก จะดีหรือเปล่าครับ เพราะว่าฝนตกแบบนี้เนาะก็เลยเอา 3 เรื่องนี้นะครับมาเป็นฐานข้อมูลในการคิดพิจารณาของแต่ละคนก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าในแต่ละพื้นที่เนี่ยมีความแตกต่างกันของสภาพแวดล้อมของต้นยางของระยะของใบนะครับ ในเดือนกุมภาแบบนี้นะครับ หลาย ๆ พื้นที่ก็ใบเต็มแล้วนะครับ แต่อาจจะยังไม่แก่กันนะครับ แต่ถ้าเป็นพี่น้องชาวภาคใต้โซนล่างๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่ผลัดใบด้วยซ้ำไปก็มีนะครับ อย่างของผมเนี่ยก็มีทั้งใบอ่อนแล้วก็ใบเพสลาดใบแก่ก้ำกึ่งปะปนกันไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อมูลนี้ก็เอาไปใช้พิจารณาตัดสินใจกันก็แล้วกันนะครับ เรื่องแรกที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เรื่องของความวิกฤตของต้นยางในช่วงที่มันไม่สามารถสังเคราะห์แสงหรือว่าผลิตอาหารได้ ช่วงที่มันเป็นวิกฤตจริง ๆ ของมันก็คือช่วงที่มัน เริ่มสังเคราะห์แสงไม่ได้แต่หนักๆเลยก็คือไม่มีใบจนถึงใบอ่อนนะครับ เมื่อใดก็ตามที่มันเป็นใบเพสลาดแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถเริ่มสังเคราะห์แสงได้บ้างแล้ว ทั้งขนาดรูปร่างของใบยางเนี่ยมันเต็มที่แล้วครับ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแล้ว ถ้าถึงจุดนั้นนะครับ ทั้งจำนวนของใบทั้งขนาดของใบเนี่ยใบก็ใหญ่จำนวนก็เยอะแล้วเนี่ย มันจะไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ เพราะว่าช่วงที่มันเป็นปัญหาก็คือไม่มีใบมันต้องดึงอาหารสะสมมาสร้างใบให้ได้จำนวนที่มาก แล้วก็ต้องขยายขนาดของใบ เปลี่ยนแปลงรูปร่างของใบ ไปจนถึงระยะใบเพสลาดครับ ดังนั้นเนี่ย โดยปกติเราก็กรีดกันช่วงนี้อยู่แล้วนะครับ ผมก็กรีดช่วงนี้อยู่แล้ว ถ้าเราพ้นระยะที่เป็นใบอ่อนไปแล้ว จนถึงเข้าสู่ระยะใบเพสลาดแล้วเนี่ย ใบยางมักจะไม่ การที่เรากรีดมักจะไม่ส่งผลเสียกับขนาดและจำนวนของใบแล้วนะครับ ยกเว้นว่าเกิดปัญหาราแป้งมา ดังนั้นเนี่ยถ้าเรากรีดพ้นช่วงนี้อยู่เป็นปกติอยู่แล้ว แล้วถ้าเราจะกรีดต่อหลังจากเนี้ยเพราะว่ามันพ้นระยะใบอ่อนแล้วเนี่ยสบายมากครับ ไม่ได้ส่งผลเสียแน่ แต่ถ้ามันบอกว่าเดี๋ยวใบยางมันจะไม่สมบูรณ์ใบยางมันจะซีด ไอ้หลังจากนั้นเนี่ยเรากลับไปใส่ปุ๋ยได้ หลังจากที่ฝนมันตกดีๆ หลังเดือนพฤษภานะครับ เราสามารถกลับไปบำรุงไปใส่ปุ๋ยมันได้นะครับ หลังที่ฝนตกแล้วนะครับ เรื่องนี้จึงไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่าไหร่นะครับ ถ้าเรากรีดปกติอยู่แล้วพ้นระยะนี้แล้วนะครับ เรื่องที่2ครับก็คือว่าอย่าลืมว่าถึงแม้ว่าเดือนนี้มันจะฝนตกนะครับ แต่เนี่ยยังกุมภาอยู่เลยนะครับ เราจะต้องผ่านแล้งในเดือนมีนากับเมษาอีกนะครับ โดยเฉพาะทางเหนือและอีสานเนี่ยที่เวลามันแล้งมาแล้งจัดนะครับ อุณหภูมิสูง ความชื้นในอากาศน้อย ความชื้นในดินต่ำๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรายังเหลือมีนากับเมษา หลังจากนี้มันจะเป็นยังไง ถ้าเรากรีดต่อไป มันก็อาจจะส่งผลกับปริมาณของน้ำยางนะครับได้ แต่ถ้าเรื่องของการส่งผลว่าจะทำให้ยางโทรมไม่สมบูรณ์เนี่ย ยางมันมีความสามารถในการที่มันจะรู้ว่าตัวมันเองเนี่ยควรจะสร้างน้ำยางเท่าไหร่ มันไม่สร้างมากจนถึงว่าตัวเองเกินลิมิตถึงจำว่าตัวเองจะตายครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ไปใช้ยาเร่งไปใช้ตัวกระตุ้นมันเนี่ยรับรองว่ามันก็สร้างอยู่ในขอบเขตที่มันมีความสามารถที่จะสร้างได้อยู่ดีนะครับ เรื่องที่3ก็คือว่า มีนาเมษาเนี่ย ทั้งความชื้นสัมผัสทั้งอุณหภูมิเนี่ยมันส่งผลกับปริมาณน้ำยางครับ ความชื้นในดินวัตถุดิบหลักๆที่เอามาใช้ในการสร้างน้ำยาง 60-75% ก็คือน้ำนะครับ ถ้าน้ำในดินมันน้อยนะครับ มันก็ย่อมสร้างปริมาณน้ำยางได้น้อย ทั้ง2เหตุผลแรกเนี่ยนะครับ ทั้ง2เหตุผลหลังเนี่ย ทั้งช่วงเวลายังเป็นมีนาเมษาที่มันยังแล้งอยู่ทั้งอุณหภูมิความชื้นที่มันจะสูงมันส่งผลให้กับปริมาณน้ำยางเราได้น้อยเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่เรากรีดในช่วงเนี้ยมันก็จะสิ้นเปลืองเปลือกมากกว่าระยะปกติ ถ้าเราอยากจะได้น้ำยางครับ เพราะว่าการแห้งและอุดตันของท่อน้ำยางเนี่ยจะมีมากกว่าในช่วงที่ อากาศปกติอากาศเย็นนั่นเองครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องเอามาพิจารณาก็คือ3เรื่องนี้ครับ สุดท้ายแล้วถ้าเราเป็นใบเพสลาดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ามันไม่ได้มีปัญหามีผลเสียแล้วครับ ถ้าหลังจากนี้ใบยางมันซีดมันไม่สมบูรณ์เราไปใส่ปุ๋ยบำรุงแป๊บเดียวใบยางก็เปลี่ยนสีกลับขึ้นมาได้สมบูรณ์ขึ้นมาได้ การที่เรากรีดอยู่ในช่วงนี้ มันไม่ได้ทำให้ถึงกับยางโทรมข้ามปีข้ามชาติครับ เราสามารถบำรุงฟื้นฟูมันกลับมาได้ ขึ้นอยู่กับการดูแลของเราว่าเราดูแลดีขนาดไหน ดินเราปรับปรุงดินให้มันมีความพร้อมมีความสมบูรณ์ของดินยังไง ได้รับธาตุอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ อันนั้นคือปัจจัยที่สำคัญนะครับ แต่ว่าเราจะได้ปริมาณน้ำยางนั้นคุ้มกับความเหนื่อยล้าเวลาที่เราเสียไปแรงงานที่เราเสียไปกับเปลือกยางที่เราเสียไปนะครับ แต่อันนึงที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนนะครับคือว่าถ้าเราไม่มีรายได้จริงๆเนี่ยการกรีดช่วงนี้ก็ไม่ได้น่ากลัวครับ ยิ่งมีฝนตกมาช่วยแบบนี้เนาะถ้าผ่านระยะช่วงใบเพสลาดมาแล้วนะครับ สิ่งที่เรากลัวหลายคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันเปลืองหน้านะมันเสียหน้านะ สิ่งที่ยิ่งกว่าการเปลืองหน้าก็คือว่า เราไม่มีรายได้และเรากรีดบาด การกรีดบาดนะครับ เมื่อผ่านไปเนี่ยหน้ามันซ่อมแซมขึ้นมามันกรีดกลับมากรีดเนี่ยมันไม่ได้ออกดีเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย การเปลืองหน้าเปลืองไปเยอะแต่เรากรีดไม่บาดเลย เราสามารถฟื้นฟูเปลือกใหม่ที่ขึ้นมาทดแทนได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยเราสามารถกลับไปกรีดซ้ำเปลือกได้นะครับพอเรากลับไปกรีดซ้ำเปลือกเนี่ย เราก็ยังได้ผลผลิตที่ดี อันนี้คือสิ่งสำคัญกว่า ดังนั้นอย่ากรีดให้บาดครับ กรีดน้ำไม่เป็นไร ถ้ากรีดไม่บาดเรารักษาหน้ายางไว้ดีเนี่ยเรายังมีโอกาสกลับมากรีดซ้ำได้อย่างสมบูรณ์นะครับบำรุงให้ดีกรีดอย่าให้บาดนะครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญ ดังนั้น ในช่วงนี้ถ้าใครอยากจะกรีดต่อจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเรามีเงินมีทองอยากจะหยุดก็ไม่ใช่ประเด็นปัญหาครับ เพราะยังมีอีก2เดือนที่เป็นหน้าแล้งที่เราจะต้องฝ่าฟันไป ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่ามีนาเมษานะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ ก็เอาเป็นว่าสรุปว่ากรีดได้ครับ ถ้าใบเพสลาแล้วสามารถกลับมากรีดได้ แต่ปริมาณน้ำยางย่อมจะได้น้อยกว่าปกติ เราจำเป็นจะต้องกรีดหนากว่าปกติ กรีดอย่าให้บาดดูแลรักษาให้ดี หลังจากนี้กลับมาบำรุงฟื้นฟูมันใส่ปุ๋ยมันจะแพงแค่ไหนก็ต้องใส่ครับ เพราะมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแน่นอนกับการดูแลต้นยางนะครับ ใครที่มีเรื่องอยากจะพูดคุยกับผมนะครับ ผมแนะนำให้บันทึกหน้าจอนะครับเอาไว้นะครับ แล้วก็เอา QR code เนี้ยไปสแกนใน LINE นะครับ เป็นเพื่อนกันทาง LINE ครับ เพราะบางคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาถามในช่องทาง YouTube นะครับ ก็ไม่สามารถส่งภาพให้ดูได้ครับ การพิจารณาการตัดสินใจเนี่ยมันก็พูดยากเนาะ ดังนั้นเนี่ยก็พูดคุยกันทาง LINE ผมก็ส่งภาพตัวอย่างให้ดูได้ พี่น้องเราก็สามารถส่งภาพมาให้ผมดูได้ครับ จะได้เข้าใจตรงกัน บางทีพูดโอ้หน้าดำหน้าดำไม่รู้ดำเพราะอะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อย่าลืมครับ เป็นเพื่อนกันทางไลน์เอาไว้ครับ บางทีมีเรื่องข้อมูลสำคัญข้อมูลดีๆนะครับโพสต์คลิปวิดีโอใหม่ๆ เดี๋ยวผมก็จะทักไปแจ้งทางไลน์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกช่องทางเป็นกำลังใจให้กันครับ จะได้มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาเล่าสู่กันฟังเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ